สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์อานนท์ชัย จันทร์สุนทรภาสนะครับ ก็เป็นทันตแพทย์ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่แผนกทันตกรรมของโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับ ก็รากฟันเนี่ยเป็นส่วนที่ต่อจากตัวฟันนะครับ ลงไปอยู่ใต้เหงือกอยู่วางตัวอยู่ในบริเวณของกระดูกเบ้าฟันนะครับ ซึ่งภายในของรากฟันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยส่วนของที่เป็นโพรงประสาทฟันนะครับ ซึ่งอยู่ด้านในทำหน้าที่มีเลือดมาเลี้ยงฟันนะครับ แล้วก็มีเส้นประสาทที่ให้รับความรู้สึกของฟันครับ ก็สาเหตุส่วนใหญ่เลยที่จะต้องรักษารากฟันเนี่ยเนื่องจากมีฟันผุนะครับที่มีขนาดใหญ่หรือว่าลึกมากๆ จนฟันผุเนี่ยทะลุเข้าไปในโพรงประสาทฟันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เมื่อฟันผุทะลุเข้าไปในโพรงประสาทฟันแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เกิดโพรงประสาทฟันเนี่ยอักเสบแล้วก็ติดเชื้อ ก็เลยจึงเป็นที่มาของที่เราจะต้องรักษารากฟัน ซึ่งอาจจะต้องทำการกำจัดการอักเสบภายในโพรงประสาทฟันออก หรือว่าตัดส่วนของโพรงประสาทฟันเนี่ยเอาออกนะครับ เพื่อลดการอักเสบและการเกิดโรคปลายรากฟัน ต่อมาก็คืออาจจะมีสาเหตุอื่นๆอีก อย่างเช่น การที่มีฟันร้าวนะครับ จากการที่เคี้ยวของแข็ง หรือว่าฟันที่ได้รับอุบัติเหตุ นอกจากนี้ก็ยังมีฟันที่เป็นโรคปริทันลึกลงไปจนถึงรากฟันจนทำให้ฟันตายมีฟันแบบนี้ก็อาจจะต้องรักษารากเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่อาการเบื้องต้นเลยที่เริ่มจะต้องรักษารากฟันก็คือเริ่มมีอาการปวดฟัน โดยอาการปวดฟันเนี้ยจะต้องส่วนใหญ่ก็คือจะปวดขึ้นได้เอง หรือว่ามีอาการปวดแบบปวดตุ๊บๆคล้ายๆจังหวะการเต้นของหัวใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาการปวดฟันเนี้ยเมื่อมีสิ่งมากระตุ้นเนี่ยก็จะทำให้ปวดมากขึ้น แล้วก็มันจะไม่หายไปเองได้เวลาที่เราเอาสิ่งกระตุ้นออก ยกตัวอย่างเช่นอย่างเวลาเราดื่มน้ำเย็นอย่างเงี้ยก็อาจจะเสียวฟันมากมากจนกระทั่งเมื่อเรากลืนน้ำไปแล้ว หรือว่าเราบ้วนน้ำทิ้งไปแล้วเนี่ยอาการเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ต่อไปอีกสักพักหนึ่งถึงจะหายไป อาการแบบนี้ก็จะเป็นอาการเบื้องต้นแรก ๆ เลยที่จะน่าจะต้องเข้ามาตรวจเพื่อรับการวินิจฉัยว่าอาจจะต้องรักษารากฟันนะครับ วิธีการรักษารากฟันเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีการใส่ยาชาให้คนไข้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใส่แผ่นยางกันน้ำลาย เพื่อป้องกันน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือว่าการกอฟันของเราเนี่ยหรือเนื้อฟันที่เรากอเนี่ยลงไปในคอนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกอฟันเปิดเข้าไปในโพรงประสาทนะครับ เพื่อที่จะกำจัดโพรงประสาทฟันหรือว่าเชื้อโรคเนี่ยออก แล้วก็ล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ เป็นน้ำยาล้างคลองรากฟัน แล้วก็มีการใส่ยาไว้ในคลองรากฟัน รอจนกระทั่งอาการหายดี ถ้ามีตุ่มหนองก็รอจนกระทั่งตุ่มหนองเนี่ยปิดแล้วหรือหายดีแล้ว หรือมีอาการบวมก็คือมีอาการบวมที่ลดลงจนหายแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการอุดคลองรากฟันครับ การรักษารากฟันเนี่ยการดูแลฟันก็คือส่วนใหญ่ก็คือแนะนำว่าควรงดรับประทานอาหารแข็งนะครับแล้วก็อาหารเหนียวเพราะว่าการทานอาหารแข็งหรือเหนียวระหว่างรักษารากฟันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำให้ฟันที่รักษารากฟันเนี่ยแตกออกจากกันซึ่งบางทีฟันที่แตกแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถบูรณะให้กลับมาฟังก์ชันได้ดังเดิมได้อีกนะครับ ก็สำหรับผู้ป่วยท่านใดนะครับที่เริ่มสงสัยว่าฟันอาจจะต้องได้รับการรักษารากหรือเปล่าเนี่ยสามารถเข้ามาพบทันตแพทย์เฉพาะทางได้ที่แผนกทันตกรรมของโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับ